อะไรคือไลฟ์โค้ชวะ
เออ
ไปนั่งศึกษาเลยนะ ผมก็เป็นไปนั่งดูแบบอะไรคือไลฟ์โค้ชวะสำหรับผมอ่ะคือคำว่าไลฟ์โค้ชอะณตอนเอ่อตอนตอนที่ยังไม่ได้ศึกษานะมันคือการเหมือนกับไอ้เชี่ยมันก็คือโค้ชชีวิต คือคนที่แนะแนวทางชีวิต ถ้าอย่างนั้นเราก็ใครก็เป็นไลฟ์โค้ชได้
อืมเพื่อนเราก็เป็นไลฟ์โค้ชได้เวลาเราอกหัก
คนที่สามารถแนะแนวทางชีวิตเออ ผมก็เป็นไลฟ์โค้ชได้ถูกป่ะพี่ก็เป็นไลฟ์โค้ชเหมือนกัน
อ่า
ไลฟ์โค้ชในมุมมองของผมก็งั้นก็คือแค่เป็นคนที่เป็นเหมือนกับครูแนะแนวอย่างนั้นอะณ
อืม
ไม่ใช่เป็นอาชีพอะแต่คือสิ่งที่เราเป็นในณเวลานั้นอะอย่างเช่นมีคนมาปรึกษาเราว่าแบบว่าเฮ้ยไอ้ไนท์กูเลิกกับแฟนว่ะมีปัญหาด้วยนั่นผมแนะนำว่าเออเลิกกับแฟนเหรอมึงก็ไปหาแฟนมึงแล้วมึงก็เตะแฟนมึงดิไลฟ์โค้ชแล้วผมโค้ชเขา
เออ
โค้ชเขาให้ไปแบบเตะแฟนของเขาเพราะว่าในความไม่พอใจ mindset เขาถูกเปลี่ยน เพราะว่าผมโค้ชชีวิตของเขาจากตอนแรกคิดว่าจะเลิกแล้วก็บล็อกแค่บล็อกเฉยๆไม่สนใจไม่ใช่แล้วกู unblock เข้าไปทักเธออยู่ไหนอะอยู่นี่ทำไมจะมาขอคืนดีเหรอเปล่ากูจะไปเตะมึงวิ่งมาเตะแม่ง <laughs> โดนเตะตัวหัก ดูดของแฟนมา
อันนี้มันเป็นมีมไปในรายการแล้วนะไอ้ป๊อปเนี่ย ที่พี่มองว่ามันเป็นเรื่องของการหลอกลวงส่วนหนึ่งอ่ะเพราะว่าก่อนหน้าเนี้ยส่วนใหญ่มันจะเอาไปผูกกับ การสอนวิธีการทำธุรกิจเว้ยคือคือมันเหมือนว่าไอไอตอนที่เราเคยพูดถึงเรื่องของหมอแกนเนี่ยเราพูดกันว่าส่วนใหญ่เนี่ยเฮ้ยคนเชื่อกันได้ยังไงเพราะว่าเขาใช้วิธีพูดความจริงก่อนเขาใช้วิธีพูดอะไรที่มันดูดีก่อนตอนแรกๆเพราะว่าพี่พี่สังเกตว่ามันจะเป็นอย่างนี้หมดเลยอย่างคลิปหมอแกนอย่างเงี้ยคลิปแรกที่พี่ได้ดูก็คือคลิปที่แม่พี่ส่งมาเว้ยเขาพูดถึงเรื่องของการเงินพี่ก็รู้สึกว่าแบบเออสิ่งที่เขาพูดอ่ะมันมันถูกในส่วนหนึ่งนึกออกป่ะอ่าแต่ทีเนี้ยคือคลิปต่อๆไปอ่ะเริ่มออกทะเลแล้วคือเราแยกแยะได้แล้วไงว่าแบบเฮ้ยไม่ใช่แล้วแต่แต่กับบางคนน่ะเขาเห็นใครพูดแล้วเขาเลื่อมใสคนคนนั้นณครั้งแรกอ่ะคือเหมือนเป็น
อ่า อืม อ่า อืม อืม
first impression ว่าแบบเฮ้ยคนนี้เป็นคนดีคนนี้เป็นคนมีความคิดดีแล้วเขาเชื่อไปแล้วอ่ะหลังจากนั้นน่ะเวลาคนคนนั้นพูดอะไรออกมาเขาก็ยังคงเชื่อว่าแบบเฮ้ยสิ่งที่คนคนนี้พูดเป็นสิ่งที่ถูกเออมันจะเป็นอารมณ์นี้นะพี่ว่าคือคือไม่ได้จะบอกว่าคนที่เป็นไลฟ์โค้ชเนี่ยเป็นคนไม่ดีทุกคนพยายามจะหลอกคนอื่นทุกคนนะแต่ส่วนใหญ่จะมาในรูปแบบนี้ก็คือเหมือนว่ามีคำพูดเท่ๆการใช้ชีวิตต้องเป็นยังไงแล้ว
อืม สิ่งนี้ อ่า อ่า อยากไงพี่คำพูดเท่ๆขอขอขอสักประโยค
อารมณ์แบบว่าชีวิตคนเราเนี่ยเกิดมาครั้งเดียวนะเพราะฉะนั้นน่ะก็ใช้ให้คุ้มซะถ้าคุณใช้ชีวิตให้ถูกต้องเนี่ยก็ถือว่าครั้งเดียวก็เกินพอแล้ว ไลฟ์โค้ช <laughs> อย่างเงี้ย
อะไรคือถูกต้องอะไรคือถูกต้องวะไอสัตว์ โอเคชีวิตชีวิตมีครั้งเดียวกูเข้าใจได้นะอะไรคือใช้ชีวิตได้ถูกต้องวะคืออะไรถึงจะเรียกว่าถูกต้องอะคือกูเกิดมาเสร็จปุ๊บแม่งแบบเรียนรู้สิ่งที่ถูกกลายเป็นหมอแล้วก็แบบว่าอย่างนี้เหรอเหมือนกับเป็นคนที่แบบเกิดมาแล้วรอบหนึ่งก็เลยแบบรอบรอบที่สองก็เลยสามารถที่จะไอ้เหี้ยกำหมัดเลยว่ะพี่ใช่เลย
อืม ต้องแบบ ไลฟ์โค้ชเนี่ย แล้วทีเนี้ยคือพอพอเขาเริ่มมีแบบคนที่ติดตามเขามีคนที่เลื่อมใสเขาอ่ะก็จะมาแล้วสิ่งอื่นที่แบบว่าทำเพื่อที่แบบว่าจะดึงเงินจากคนเหล่านั้นก็จะมาแล้วแบบขายคอร์สการแบบว่าปรับ mindset ทำให้วิถีชีวิตดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะตามมา
เปลี่ยนอ่า อ่า อ่า โอ้โห ใช่เลย
อืม
ชีวิตคุณน่ะไม่ได้มีปัญหาหรอก ตัวคุณต่างหากที่เป็นปัญหา และชีวิตกับตัวกูมันต่างกันตรงไหนวะ <laughs> คือถ้ากูแก้ปัญหาชีวิตได้ ปัญหาตัวกูก็จะหายไปด้วยอะ คือแล้วชีวิตกับตัวกู <laughs> เดี๋ยวนะสัตว์
นายนายนายต้องชี้เลยไลฟ์โค้ชเวลาพูดพูดเสร็จ
Life coach
<laughs> พูดเสร็จต้องชี้เลย <laughs> เท่
<laughs> บ้าบอคอแตกสิ้นดีอะ ซึ่งไอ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 ตอนแรกอะแหละ คือแบบพอมาศึก พอมาศึกษาปุ๊บ แม่งเลยแบบแอบหลอนๆเว้ย ผมก็เลยคิดว่าแบบ เอ้ย ไอเชี่ยนี่แม่งคือแบบ แม่งคือสแกมเมอร์นะ ตอนแรกนะผมคิดว่ามันคือแบบ เฮ้ย สแกมเมอร์ มันคือสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อแบบฉวยโอกาสในจังหวะที่คนกำลังแบบรู้สึกท้อแท้กับอะไรสักอย่าง อย่างเช่นในช่วงโควิดอย่างเงี้ย
ๆอืม
ในช่วงโควิดที่แบบคนรู้สึกว่าแบบ เออ ไม่ค่อยมีกำลังใจหรือนู่นนี่นั่น รู้สึกว่าจะตกงานอะไรก็แล้วแต่ ไลฟ์โค้ชมันผุดขึ้นมา แล้วก็มาตบไหล่มึงในระหว่างทาง คุณกำลังมีปัญหาหรือไม่ ฮะ <laughs> ผมเห็นหน้าคุณแล้วผมรู้เลย
อืม
คุณกำลังมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องโควิดใช่หรือเปล่า ครับผม ลองมองให้ดีดิ โควิดคืออะไร โค โควิดคืออะไรครับ มันเป็นแค่โรคภัยเว้ย แต่มันไม่สามารถส่งผลกระทบต่อชีวิตของคุณได้ เพราะอะไร สี่ร้อยห้าสิบ บาท ผมจะบอกคุณเดี๋ยวนี้เลย <laughs>
<laughs> ไม่ส่งผลกระทบยังไงวะถ้ากูเป็นกูหายใจไม่ออกตาย
นะไปไอ สถานการณ์นะ <laughs> สถานการณ์มันทำให้ผมคิดแบบนี้จนกระทั่งผมไปนั่ง research ด้วยไปนั่ง research ว่าเออแล้วสรุปว่าเออเอาเอาจริงๆแล้วไลฟ์โค้ชแม่งเป็นสิ่งที่แบบมีอยู่จริงหรือเปล่าอ่ะหรือมันเป็นสิ่งแค่บัญญัติบัญญัติขึ้นมาอย่างเช่นถ้าสมมติว่าผมอ่ะจะผมกับพี่บ่วงนะตอนเนี้ยผมจะผันตัวเลยทั้งคู่เลย
เออ
อ่าอยู่ๆก็หยุดเลยแล้วบอกตอนตอนนี้แบบโอเค podcast ของเราเนี่ยคือ อี พี นี้จะเป็น อี พี สุดท้ายนะครับเพราะว่าเราสองคนเนี่ยได้ค้นพบวิถีชีวิตแล้วอ่าเพราะฉะนั้นแล้วทุกๆคนในแชทตอนนี้นะครับ
อืม
สามพัน คนจ่ายเราคนละสี่ร้อยเลยทำให้ชีวิตทุกคนดีขึ้นอยากเป็นแบบผมหรือเปล่าอยากเป็นแบบพี่บ่วงหรือเปล่า สถานการณ์ปัจจุบันมันทำให้ผมคิดว่าไลฟ์โค้ชเป็นแบบนี้คือถ้าสมมติเราทำแบบนี้เราก็จะเป็นไลฟ์โค้ชได้ถูกป่ะแสดงว่าไม่ใช่อาชีพที่มีอยู่จริงแต่เป็นอาชีพที่ถูกบัญญัติขึ้นมาจากการกระทำของคนผมก็เลยไปนั่ง
<laughs>
research ดูแต่ปรากฏว่า research ของฝรั่งอ่ะมันแน่นกว่านั้น
อืม
ใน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 ความรู้ที่ผมได้รับมาคือจริงๆแล้วไลฟ์โค้ชอ่ะแม่งคือแขนงเดียวกับไอ้ psychotherapy การแบบพูดบำบัดจิต
อ่า อืมอืม
เกิดเกิดเกิดแต่แขนงมาจากการพูดบำบัดจิตคือเอาจริงๆแล้วอ่ะต้นกำเนิดของของไลฟ์โค้ชมันมาไม่แน่ชัดเว้ยผม search ไปมันก็มีไอ้เรื่องของลัทธิที่บอกไอ้ลัทธิไอ้ลัทธิญี่ปุ่นน่ะแล้วก็ลัทธิอะไรสักอย่างหนึ่งเหมือนกับของมอร์แกนนะแบบที่พี่บอกมันอาจจะเกิดมาจากตัวนั้นก็ได้แต่หลายๆคนก็บอกว่าเออมันเกิดมาจากการที่แบบว่ามันมีสิ่งที่เรียกว่าอ่า
อืม
talking therapy นะครับคือการพูดบำบัดจิตใจคนใช้เพื่อแก้ปัญหาคนที่มีปัญหาทางอารมณ์พวกไบโพล่าซึมเศร้าอย่างเงี้ยเพราะว่าบำบัดเนี่ยจะต้องบำบัดสองอย่างถูกไหมฮะ
อืม อ่า
คือการทานยาควบคู่ไปกับการคุยกับคุณหมอซึ่งเขาจะแบบคอยถามเรื่องนู่นนี่นั่นของคุณตรงนี้เราไม่ไปยุ
อ่าอันนี้อันนี้พี่หมอโอ๊ตเคยพูดอ่าที่ที่นายพูดก็คือพี่หมอโอ๊ตเขาเคยพูดในยืนยันว่าหมอเขาทำแบบนี้อืม
อ่า อ่าใช่พี่ อ่าก็คือแบบนี้พอมันเกิดอะไรขึ้นแบบนี้ปุ๊บปัจจัยคือ talking therapy เนี่ยก็คือการใช้การแก้ปัญหาคนที่เป็นอาการคนป่วยเท่านั้น
อืม
จังหวะนั้นแหละมี กลุ่มคนกลุ่มนึงประมาณนั้นนะจากจากที่อ่านมานะอาศัยจังหวะนี้แหละที่เห็นว่าเออคนอ่ะมันมีปัญหาแล้วบางคนอ่ะนะสังคมที่พัฒนาขึ้นอ่ะสังคมที่เกิดความเจริญขึ้นอ่ะคนเรากับจิตใจอ่ะห่อเหี่ยวลงคือในความเจริญที่เฟื่องฟูขึ้นอ่ะมันทำให้คนเราอ่ะเห็นความแบบอย่างเช่นถ้าเป็นสมัยก่อนยุค
อืม อืม
Middle Age อย่างเงี้ยคนที่เป็นชาวนาจะไม่มีทางเจอราชาถูกป่ะพี่
อืม
คือเหมือนกับได้แต่เกี่ยวข้าวไปวันๆแล้วก็จะไม่มีวันรู้ว่าชีวิตที่อู้ฟู่ของพระราชาน่ะเป็นอย่างไร
อืม
ก็จะไม่ได้แคร์แต่ณปัจจุบันเนี้ยเราเห็นสภาพการเป็นอยู่ของนักการเมืองหรืออะไรก็แล้วแต่มันทำให้คนเกิดการเปรียบชนชั้นกันอะ
เออแบบ
แล้วคนที่อยู่ชั้นต่ำก็รู้สึกแบบเฮีย
ทำไมชีวิตเราแย่
เออทำไมชีวิตเราแย่วะไอคนกลุ่มนี้มันก็เป็นคนชีวิตแย่เหมือนกันแต่ว่าอาศัยจังหวะนี้แหละเหมือนกับตัวฉลาดกว่าหน่อยอะหรือด้วยอะไรก็แล้วแต่เดินมาตบไหล่เพื่อนที่มีชีวิตบัดซบเหมือนกันเฮ้ยชีวิตมึงแย่เหรอกูทำให้ชีวิตมึงดีขึ้นได้ทั้งที่มึงเป็นชาวนาเหมือนกันนะแต่ชาวนาคนหนึ่งเสือกฉลาดตบไหล่ชาวนาอีกคนหนึ่งเออเฮ้ยแมน
อืม
<laughs> ชีวิตมึงอะแย่เพราะว่ามีปัญหาเว้ยมันมีอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นกูแก้ไขปัญหาให้มึงได้ชาวนาดูตังชาวนาด้วยกันเอง
<laughs>
<laughs> ผู้หลีชีพแม่งเลยเกิดเป็นไลฟ์โค้ชขึ้นมาสาขาที่แตกแขนงออกมามีเป้าหมายในการที่จะแนะเป้าหมายของไลฟ์โค้ชเนี่ยมีสามอย่างที่จะสมบูรณ์ได้เนี่ยนะฮะตอนแรกคือคิดว่าแบบแค่พูดหลอกๆไปแต่คือจริงๆแล้วฝรั่งเขาบอกนะว่าถ้าสมมติจะเป็นไลฟ์โค้ชอะรวมถึงถ้าพี่ไป search ในไลฟ์โค้ชอะทุกคนนะไป search ไลฟ์โค้ชตอน Google ตอนเนี้ยมันจะมีสถาบันเว้ย Certified Life Coach University Certified Life Coach ที่อะไรก็แต่ที่เขาจะออกใบว่าคุณเนี่ยเป็นไลฟ์โค้ชที่จบหลักสูตรมาแล้วสามารถที่จะไปโค้ชชีวิตคนอื่นได้ต้องทำได้สามอย่างคือแนะแนว
อืม อ่า
guidance เราสามารถที่จะแนะแนวทางคนให้เปลี่ยนแนวทางการใช้ชีวิตได้อย่างถูกต้องซึ่งไอผมก็ไม่เข้าใจหรอกไออย่างถูกต้องเนี่ยคืออะไรสอง
อืม
empower empowerment คือการพัฒนาศักยภาพของคนมีการแบบรู้สึกเพิกภาคภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองแบบเหมือนกับฟื้นฟู empower พี่
อ่า
จากตัวเองไม่ได้เป็นอะไรเลยคือแบบโดนแบบพัฒนาทางจิตใจขึ้นมาแบบเฮ้ยเชี่ยกูทำได้วะ empower
เออ
ต้องทำได้สามคือ improve คือทำให้เขาพัฒนาขึ้นมาได้จริงๆจากการ empower และจากการแนะแนวทางเนี่ยมีแรงใจและมีแนวทางเมื่อตอนแรกคนที่ยืนอยู่เฉยๆหมดแรงมีแรงใจปุ๊บมีแนวทางให้เดินจากตอนแรกไม่เคยมองเห็นเขาก็จะพัฒนาตัวเองได้จากที่ไม่เคยคิดจะพัฒนาตัวเองสามอย่างนี้ทำได้กลายเป็น
อืม
life coach
อ่าไม่แล้ว
นี่แหละพี่
ไอไอคอร์สพวกนี้มันใช้เวลาเรียนนานไหมที่เราไปดูหรือว่ามันไม่ได้มีบอก
เวลาเรียนนานไหมเนี่ยผมไม่แน่ใจแต่ผมบอกเลยว่าคอร์สหนึ่งทำให้พี่ขายบ้านได้
อ่า <laughs> คอร์สนึงเป็นแสนอะไรเงี้ย
ผม apply now สามหมื่นกว่าๆพี่ต่อเดือนมั้งผมเห็นนะ
อืม
คือแบบ apply now certified coach ซึ่งเขาจะมีแบบแบบแบ่งแยกด้วยพี่ career coach คือเราอะไม่จำเป็นต้องจบนะเราไม่จำเป็นต้องจบวิศวะแต่เราอะสามารถแนะแนวคนให้กลายเป็นวิศวะได้
อ่า
career coach คือแนะแนวทางว่าเอ้ย
อ๋อ
จากคนหรือหรือว่าไปแบบรู้จักเขาแล้วแบบว่าเฮ้ยมึงอะไม่เหมาะจะเป็นวิศวะหรอกไปเป็นสถาปัตยกรรมดีกว่าดูแล้วเนี่ยเฮ้ยพี่บ่วงผมว่าพี่ไม่เหมาะกับการเป็นสตรีมเมอร์หรอกพี่ยัง
อืม <laughs>
ต้องเป็นประธานบริษัทช้างกาพี่ อย่างนั้นอะ career coach ทั้งที่ตัวเองไม่เคยเป็นประธานบริษัทไม่เคยเป็นวิศวะหรือไม่เคยเป็นสตรีมเมอร์แต่ไปแนะแนวเขาให้เป็นเปลี่ยนแนวทางได้จากการแบบรู้จักคนคนนั้น
เออ อืม
business coach แต่ business coach นี่นะน่าน่าจะน่าจะน่าจะดีกว่าหน่อยแนะแนวทางทางด้านธุรกิจว่าเอ้ยทำไมธุรกิจคุณถึงได้ล้มเหลว
อืม
นู่นนี่นั่น retirement coach อยากจะเลิกทำยังไงแบบเลิกทำงานอย่างเงี้ยโอเคแผนในการเกษียณของคุณผมสามารถช่วยคุณได้ spiritual coach พี่อันนี้ผมแปลกใจสุดในในหลักสูตรนะ
อืม
university เดียวกันนะ
เออ
spiritual coach เนี่ย
การแบบ
ผู้แนะแนวทางจิตวิญญาณ
<laughs> เวลาไปเรียนแล้วก็แบบให้ดูกัญชาก่อน
เพราะว่า
<laughs> เพื่อที่จะแบบว่า <laughs> ยกระดับจิตวิญญาณของเราขึ้นไปเพื่อที่จะติดต่อกับอะไรที่มันอยู่เหนือกว่าความเป็นจริงขึ้นไปได้
คือแบบผมผมคิดว่านะคือมันไม่มีให้เขาไปดูหลักสูตรไงมันเหมือนกับมันยาวๆแล้วผมอ่านไม่หมดอะแล้วไม่ได้อยากจะมาแบบเออ represent อะไรในส่วนนี้ด้วยแต่แค่แบบว่าอ่านแล้วแบบโอ้โหไอ้ที่มันมีกระทั่งโค้ชจิตวิญญาณเลยเหรอวะโค้ชชีวิตคือแบบหมายถึงว่าส่วนของชีวิตของเราเขาก็โค้ชได้ด้วยกระทั่งจิตวิญญาณนะโค้ชให้มึงแบบเหมือนแบบเฮ้ยศาสนาที่คุณอยู่มันไม่ใช่อะไอ้เหี้ยถึงเวลาที่จะซูดกัญชา
<laughs> อืม
<laughs> อย่างนั้นเหรอเหี้ย how I don't know relationship coach อย่างเงี้ยโค้ชทางความสัมพันธ์อะไลฟ์โค้ชสามารถที่จะมากำหนดตรงจุดนี้ของชีวิตคุณได้โดยใช้หลักการที่เขาเรียกว่าไอ้
อืม
cognitive science อะไป research กันเองแล้วกันนะ ซี บี ที ไอ้หลักการไอ้ไอ้
อืม
cognitive science อะมันใช้กับไอ้ psychotherapy ใช้กับการจิตวิทยไอ้บำจิตไอ้พูดบำบัดอะ
อืม
แต่อันเนี้ยเขาเอามาโยงด้วยซึ่งก็แบบไม่รู้ว่ามันใช้การได้จริงไหมหรืออะไรปัจจัยก็คือหลักๆมันก็คือการให้กำลังใจคนนะพี่
เออไม่ซึ่งไอหลักสูตรตรงเนี้ยมันก็มีการโกงกันอีกต่อหนึ่งป่ะไม่ใช่แค่ไลฟ์โค้ชที่แบบพยายามจะดูดเงินจากคนอื่นหลักสูตรตรงนี้ก็พยายามจะดูดเงินจากคนที่เป็นไลฟ์โค้ชพอคิดว่าแบบเฮ้ยมาเป็นไลฟ์โค้ชน่าจะทำตังค์ได้เยอะก็เลยแบบพยายามไปเรียนหลักสูตรนี้
ใช่พี่ ใช่
<laughs> และหลักสูตรนี้ก็คือแบบเป็นแบบ next level ของไลฟ์โค้ชที่แบบมาดูดตังค์แบบ
แล้วเพื่อที่จะเทไอ้นี่ออกมาเสร็จปุ๊บพอไอ้เหี้ยนี่มามันก็จะไปดูคนอื่นตอนนั้น
<laughs> ดูกันเป็นทอดๆอ่ะ
ที่มันแบบ ป๊อปกันต่อเป็นทอดๆอ่ะไอ้เรื่องนี้พี่บ่วงไอ้ไอ้ไอ้พี่โลก็เคยพูดใช่ไหมพี่ไอ้เรื่องที่แบบว่าเออ
อืม อ่าใช่พี่โลก็พูด
พวกนี้เขามีแมวมองด้วยนะแบบแมวมองออกมาแล้วก็มาจับหาตัวคนที่คิดว่าเฮ้ยมีแนวทางชีวิตที่ดีแบบเหมือนมันเหมือนกับไอ้เนี่ยมันเหมือนกับขายตรงจุดหนึ่งนะเว้ยพี่
อืม อืม อืม
ขายตรงอ่ะเขาแบบอ่าบางทีอ่ะเขาก็จะเล็งหาคนที่แบบไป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 เอาไปไปหยิบคนรวยมานะ
อ่า
ไปหยิบคนรวยมาแล้วก็ไปล้างสมองเขา
อืม
ให้แบบว่ารู้สึกว่าเฮ้ยสิ่งที่เขาทำอ่ะเขารวยได้เพราะการกระทำแต่ถึงเวลาตรงจุดหนึ่งการกระทำก็ต้องหยุดไปแล้วคุณเห็นหรือยังสุดท้ายคนคนนั้นก็แบบเฮ้ยไอ้เหี้ยถัดจากเป็นประธานบริษัทยอมทิ้งเอาเงินของตัวเองมาลงกับสิ่งนี้เงินมันก็หมุนได้จริงเว้ยพี่แต่คือสุดท้ายแล้วคือสิ่งที่ทำให้เงินหมุนนะมันคือเงินของเขาก่อนหน้านี้
อ่า อืม อืม
อันนี้ผมผมรู้จากการที่ไปเป็นไปเป็นไอ้ขายตรงแล้วผมเห็นพี่พี่คนหนึ่งอะแล้วผมก็ไปนั่ง research ประวัติแกเว้ยตอนที่ออกมาแล้วคือแกอยู่ในคอนโดที่แบบใหญ่ไอ้คอนโดติดแม่น้ำเจ้าพระยาชั้นสี่สิบ สี่สิบล้านนะพี่ชั้นหนึ่ง หนึ่งล้านชั้นสอง สองล้านนะพี่เคยได้ยินปะ
อืมโอ้ อยู่อยู่ชั้นบนบนอ่ะอ๋อ
เออแกอยู่ชั้นสี่สิบ ใช่สี่สิบล้านแล้วแกเคยเป็นประธานบริษัทแล้วแกก็ออกมาทำแบบขายตรงนั่นแหละแล้วคือแกก็พูดถึงว่าพอพอไปถึงเวทีเอ้ยแม่งไอ้เหี้ยนี่เป็นอะไรที่ล้างสมองคนได้สัสๆเลยเว้ยพี่
อ๋อ เออ
มันขึ้นมาพูดว่าตัวเองเคยรวยครั้งหนึ่งแล้วยอมทิ้งความรวยเพื่อที่จะได้มาอยู่ในจุดนี้แล้วก็คือแบบเขาก็เลยแบบณตอนนี้ชีวิตเลยมีอิสระแต่ผมมานั่งมองดูแล้วจริงๆแกจนลงนะแค่แกแบบว่าสบายขึ้นซึ่งเอาจริงๆแล้วอะถ้าสมมติคนเราอะแม่งเลิกเป็นประธานบริษัทแล้วเอาเงินมาใช้อะมันก็ไม่ต้องไม่ไม่ต้องไอ้นั่นก็ได้ปัจจัยคือเขาโดนล้างสมองให้คิดว่าตัวเองอะยังทำเงินได้โดยที่แบบไม่ได้สูญเสียอิสรภาพทางการเงินไปแต่จริงๆแล้วแกสูญเสียไปเยอะมากๆเลยและแกก็กลายเป็นแบบ
อืม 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 ไม่ต้องทำอะไร อ๋อเออ เออ
iconic ของสัญลักษณ์นั้นๆอะ
อืม
เพราะบอกว่าเขาก็จะแบบว่าเอามาบอกว่าคนนี้แม่งรวย
ใช
เพราะขายตรงแต่เอาจริงนะคือเขาไม่ได้รวยเพราะขายตรง
่ รวยมาก่อนอยู่แล้ว
รวยมาก่อนอยู่แล้ว
อืม
เพราะอย่างนั้นแล้วถ้าสมมติว่าสำนักงานไอ้พวกเนี้ยไอ้ไอ้ไลฟ์โค้ชอะแม่งไปดึงถ้าสมมติว่าคิดภาพดึงไปดึงตัวพี่โลมาได้ดิพี่เขาก็จะคุยได้สัสๆเลยว่าเออเราอะ
อืม โอ้โหคนนี้
ได้ผลิตคนที่สำเร็จโอ้โหสุดยอด
ใช่ แบบคิดดูว่าเป็นคนที่มีทรัพย์สินเยอะขนาดเนี้ยเขายังคิดมาทำตรงนี้เลยเนี่ยคำพูดเนี้ยคำพูดเนี้ยแบบ
เป็นแบบ
ในขายตรงเขาจะใช้ไว้แบบเฮ้ยเนี่ยคนเนี้ยเป็นหมอคิดดูดิเขามีการศึกษาดีแค่ไหนเขามีความฉลาดเขายังมาทำตรงนี้เลยแล้วคุณเป็นใครคุณจะไม่มาทำอ้าวชิบหายแล้วกูต้องทำแล้ว
อืม อ้าวชิบหายลองเดินออกพี่อยู่ในประชุมแล้วเดินออกขอประโยคกันหน่อย
เออ <laughs> อะไรนะ
ไอ้ไอ้ที่อยู่ในการประชุมแล้วอยู่ก็มีคนหนึ่งเดินออกอะพี่
ไอมีมเหรอ
ไอ้คุณจะไปไหนอะ
เนอะ อ๋อ
ฮะดูไว้ครับนั่นแหละครับคือคนที่ไม่ประสบความสำเร็จแล้ว
อ๋อ
กูจะไปเยี่ยว
อ๋อ
ไอ้เหี้ยนี่ฮะจีกับไปอยู่ในอยู่ประโยคเด็ดอะพออยู่กันในแบบวงสักอย่างหนึ่งพูดอะไรไปยิ่งใหญ่มากแล้วมีคนหนึ่งลุกขึ้นมาแล้วส่ายหัวแล้วก็เดินออกดูนั่นดิครับผมนั่นแหละคือคนที่ไม่ประสบความสำเร็จไปแล้วเรียบร้อย สังเกตได้เห็นเลยในขณะที่ผมกำลังพูดอยู่เขาเลือกที่จะเดินหนีความสำเร็จของเขากูแค่ไปเยี่ยวฮัลโหล
อ๋อแล้วไปแล้วไป
ไอ้